แปดเก้า นะครับเป็นเลขที่ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเลขเก้าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเลขเก้าคู่กับอะไรส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าดีใช่ไหมฮะอ่ะยอมรับครับว่าเลขเก้าคู่กับอะไรก็ดีแน่ๆครับเก้าคู่กับศูนย์ยังดีเลยเก้าคู่กับแปดก็ย่อมดีด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเก้าแปดแปดเก้านะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าใครก็ตามที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะวันเดือนปีเกิดของคุณนะเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณมีเลขแปดอยู่แล้วทนโทษแล้วคุณใช้แปดเก้าเก้าแปดไปอีกมันจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฮะหรือว่าอาจจะทำให้หนักขึ้นเก้าก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปดนะฮะก็ถ้าตามดวงชะตาเขาเรียกว่าราหูนะครับก็คือสีดำนะเลขแปดคือสีดำเลขเก้าคือสีขาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขาวกับดำอยู่ด้วยกันครับเป็นอย่างไรก็จะทำให้มีเรื่องปวดหัวเป็นประจำนะครับและอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเนาะใครที่มีแปดเก้าเก้าแปดอยู่ในตัวเนี่ยจะเป็นคนสองบุคลิกเวลาดีนี่ช่วยคนเต็มที่ช่วยด้วยใจช่วยแบบสุดนะฮะช่วยแบบเป็นพระโพธิสัตว์เลยแต่เวลาน้อยใจหรือโมโหก็อาฆาตแค้นที่สุดเหมือนกันแปดเก้าเก้าแปดจะเป็นคนสองบุคลิกนะครับนะเออจะเป็นคนสองบุคลิกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครใช้เก้าแปดแปดเก้าเนี่ยถามว่ามีปัญหามากไหมก็สำหรับใครที่มีวันเดือนปีเกิดไม่มีเลขแปดทงโทงนะก็พอใช้ได้แต่ถ้าใครมีเลขแปดเกิดวันที่แปดวันที่สิบแปดนะยี่สิบแปดแล้วเดือนแปดอีกยังใช้เก้าแปดอีกบอกเลยครับว่าหนักนะฮะเพราะนั้นเก้าแปดแปดเก้าเป็นเลขมงคลได้ไหมในระดับหนึ่งสำหรับหมอเบิ้ลนะสำหรับหมอเบิ้ลนะเก้าแปดแปดเก้าเป็นเลขอยู่ในระดับกลางนะครับกลางออกดีเนาะเพราะว่ามีทั้งขาวและดำอยู่ในเลขเดียวกันนะฮะจะโดดเด่นในเรื่องของงานมากๆครับเป็นคนที่ใครใช้เก้าแปดแปดเก้าแล้วนะจดบันทึกกันเอาเองนะเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักคิดนะฮะนัก ฝันนะคิดนะจินตนาการหรือว่าเหมาะกับนักบริหารในการใช้สมองนะครับใครที่แบบนักเรียนอย่างเงี้ยนักศึกษาอย่างเงี้ยพอใช้ได้แต่จะเหมาะกับคนที่บริหารมากกว่าซึ่งบริหารด้านไหนที่แบบดีที่สุดเลยก็คือบริหารด้านตัวเลขเนี่ยไม่ใช่หวยนะแต่หมายถึงบัญชีการเงินเศรษฐศาสตร์ลักษณะแบบนี้ครับเก้าแปดแปดเก้าเหมาะกับคนเหล่านั้นนะแต่ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านชาวช่องธรรมดาแล้วใช้แปดเก้าเก้าแปดคุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินที่จะต้องหมุนเงินแต่ถามว่ามีปัญหาแล้วแก้ได้ไหมแก้ได้เพราะว่าเก้าคู่กับอะไรก็จะเฮงใช่ไหมพอเก้าคู่กับแปดปุ๊บบอกได้เลยนะครับก็จะเกิดความเฮงดังปังรวยได้ในอนาคตแต่คุณต้องหมุนเงินเก่งเลยล่ะครับนะเก้าแปดแปดเก้ามีเงินเข้าเงินออกหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกเก็บเงินอยู่ไหมเก้าแปดไม่อยู่นะเก้าแปดเวลาเก็บแล้วเก็บเป็นก้อนหมดก็หมดเป็นก้อนนะฮะเพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้ให้ดีนะครับนะโดยรวมแล้วเก้าแปดแปดเก้าถ้าเป็นหมอเบิ้ลก็คือใช้ได้นะแต่ถ้าเลือกจริงๆก็ไม่อยากให้ใช้อ่าแบบนี้แล้วกันนะครับอืม ถ้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านบอกได้เลยครับบ้านหลังนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแรงนะคุ้มครองดีนะครับถ้าทะเบียนบ้านใครมีเก้าแปดติดกันหรือแปดเก้าติดกันนะไปอยู่ที่ทะเบียนบ้านนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับอยู่ในบ้านที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะถ้าเก้าแปดแปดเก้าไปอยู่ในทะเบียนรถนะฮะก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนรถค่อนข้างเยอะเลยครับหูยันอะไรก็แล้วแต่นะค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายและแต่ว่าเก้าแปดแปดเก้าเนี่ยเหมาะกับอยู่ทะเบียนรถที่สุดในบรรดาทั้งหมดเบอร์โทรศัพท์ยังไม่เท่าไหร่นะทะเบียนบ้านยังไม่เท่าไหร่แต่เก้าแปดแปดเก้าเหมาะกับทะเบียนรถที่สุดเพราะว่าเก้าแปดแปดเก้านี่คือแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสามารถนำไปใช้ได้เออโอเคไหมสำหรับเก้าแปดแปดเก้าคุณก็ไปจดไว้กันละกันนะใครที่แบบมีปัญหาเรื่องเงินติดขัดเรื่องเงินก็ไปหาเบอร์เก้าแปดแปดเก้ามาใช้หรือว่าใครที่ มีรถอยู่แล้วอยากจะได้ทะเบียนรถลองไปดูเก้าแปดแปดเก้าก็เป็นแคล้วคลาดปลอดภัยได้เช่นเดียวกันนะฮะดีไหมเออนะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแปดเก้าเก้าแปดถือว่าอยู่ในระดับกลางๆพอใช้ได้นะครับอ่ะมาต่อไปนะครับต่อไป ขออีกสักสองคู่นะขออีกสักสองคู่ละกันเนาะนะฮะทำนายไปก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันได้ไหมนะครับนะทำนายไปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวดูให้หมดเลยละกันอ่ะโอเคอ่ะก็เรียบร้อยสำหรับเก้าแปดแปดเก้านะครับถูกใจไหมฮะถ้าถูกใจกดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะแปดเก้าใช้ได้นะครับแต่ไม่เหมาะกับทุกคนนะฮะเออถ้าเติมเจ็ดไปข้างหน้าเป็นเจ็ดแปดเก้าเลขมังกรก็ไม่เหมาะกับทุกคนนะครับบอกไว้นิดนึงนะไม่ใช่ว่าเบอร์มังกรแล้วเหมาะใครใช้ก็ได้ไม่ได้นะครับถ้าบุญเราไม่ถึงใช้ไปตายนะจ๊ะบอกเลยตายนะจ๊ะนะเออ